สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ ทุกทุกท่านไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงนะครับพอการชัยเสี่ยนนท์นะครับ เอฟ ซี ศิลปินทุกท่าน <coughs> ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้มีข่าวด่วนครับพี่น้องข่าวด่วนมาอีกแล้วนะครับก่อนอื่นฝากช่องเดช JO1 Official นะครับช่องน้อยๆนะครับ เป็นกระบอกเสียงนะครับให้นำแน่ครับพี่น้องฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มีข่าวหยังมาบอกพี่บอกน้องครับ มีแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ ตอนนี้บอสโจโพสต์แล้วนะครับ โพสต์อะไรนะครับผมบอสโจเอาอีกแล้วเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับเพิ่นได้เซอร์ไพรส์เวทีนะครับปาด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 นะครับพี่น้องเวทีอีหยังมายิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะครับ สมหนาสมตาเจ้าภาพนะครับแท้แน่นอนครับ พี่น้องครับโอ้โหเพิ่นโพสต์ว่าจังไดครับพี่น้องนี่ยิ่งใหญ่อลังการ สมหน้าสมตาเจ้าภาพ เตรียมสนุกสุดมันนะครับ กับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยสองนะครับผมสาวน้อยสองนะครับผมพร้อมราคาไม่แรงนะครับ ราคาบ่แพงครับ แสดงสอดแจ้งนะครับ แสดงสอดแจ้งครับพี่น้องครับ สตาร์ทเริ่มต้นที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สนใจโทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า โทรไปเลยครับพี่น้องครับ รับรอง เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับบ่ผิดหวังแท้แน่นอนนะครับ สาวน้อยสองปีนี้รู้สึกว่าสิมาแรงพร้อมนะครับ พี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับอ่าสุดโซเชียลเลยครับคนนี้ผู้บริหารที่พ่อการชัยนะครับพ่อการชัยนะครับ เป็นผู้บริหารนะครับ สาวน้อยสองนะครับนำทีมโดยผู้จัดการนะครับ วัดศิวดลนะครับพระเอกของเฮาของสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้รับรองว่าปีนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นนิวเจนอ่านิวเจนรุ่นใหม่ด้วยครับพี่น้องกำลังมาแรงนะครับบ่ว่าจะเป็นน้องหมิวชนพิชานะครับ เปิดช่องได้สามหมื่นคนติดตามเป็นหมื่นนะครับพี่น้องฝากไปติดตามครับ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องเดชเจวันนำนี่เด้อพี่น้องเขามาเบิ่งคลิปก็กดติดตามให้นำแน่ครับ อ่า หลังจากที่บอสโจโพสต์ไปครับพี่น้องครับ อ่าหลายผู้หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ตอนนี้เวทีของสาวน้อยหนึ่งก็ยังบ่ทันได้เปิดโตนะครับ ไปเปิดตัววันที่สิบเก้านะครับ เปิดตัว สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ วงสองนี่ สุดยอดจริงๆครับมาแรงจริงๆครับเวทีวงสองนะครับขนาดนี้โอ้โหเวที วงหนึ่งจะขนาดไหนพี่น้องรอติดตามครับ บางคนก็คอมเมนต์บ่ว่าจะเป็นศิลปิน อ่าว่าจะเป็น ทีม ในองค์กรเพิ่นก็แสดงความคิดเห็นนะครับในคอมเมนต์ที่บอสโจโพสต์เนาะพี่น้องบางคนก็ว้าวยอดเยี่ยม ปังแน่นอนอลังการมากนะครับสุดยอดเลยเวทีปีนี้ปังกระบังครับ โอ้โหสุดยอดดีๆครับสมหน้าสมตาเจ้าภาพนะครับแล้วก็ราคาบ่แพงความครับเริ่มต้นที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทครับผมแสดงสอดแจ้งครับ จางปาง พระดวงตะเวนขึ้นหมดแล้วครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องโอ้สุดยอดครับเวทีสาวน้อยวงสองเปิดตัวไปแล้วสาวน้อยหนึ่งไปเบิ่งของจริงวันที่สิบเก้าครับ แล้วผู้ใดไปบ่ได้นะครับสาวน้อยหนึ่งนี่ให้พี่น้อง เขากลุ่มปิดนะครับกลุ่มปิดวันที่สิบเก้า ยี่สิบ เหมาไปเลยสองวันสอง สาม สี่ นะครับพี่น้องเหมาไปเลย สอง สาม สี่คุ้มแน่นอนครับ ถ้าผู้ใดอยากไปก็จองบัตรนะครับซื้อจองโต๊ะนะครับในราคา วี วี ไอ พี หกพัน นะครับน่าจะเต็มแล้วล่ะครับ แล้วก็ราคา วี ไอ พี นี่ก็ ห้าพันห้าร้อย ครับ ราคาโต๊ะธรรมดา สี่พัน นะครับตอนนี้โต๊ะธรรมดาก็ยังขาดว่างหลายครับพี่น้อง นะครับผู้ใดอยากไปใกล้ชิดศิลปินนะครับผู้ใดอยากบ่ว่าจะเป็นใกล้ชิดศิลปิน วงหนึ่งวงสองนะครับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับ ท่านครับไปได้ครับได้ถ่ายรูปได้สัมผัสผูกคอต่อแขนได้จับไม้จับมือถ่ายรูปผู้ ภาพพร้อมหมดครับพี่น้องให้พี่น้องไปวันที่สิบเก้าครับ นะครับสิบเก้านะครับจองต้องจองได้ครับพี่น้อง สิบเก้าต้องจองนะครับเหมาไปเลยสองวันครับพี่น้อง สิบเก้า ยี่สิบครับ อ่าแต่ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นกับเวทีสุดอลังการงานสร้างของผู้บริหารสมองเพชรบอสโจยมนินทร์นะครับสุดยอดดีๆครับเวทีเพิ่นเปิดออกมาแล้วครับโอ้โห สุดๆเลยครับพี่น้องครับ เจ้าภาพเจ้าการเอางานนี่ต้องหลั่งไหลเข้ามาแล้วล่ะครับพี่น้องครับแค่เวทีก็คุ้มแล้วครับไหนจะระบบแสงสีเสียงของเสี่ยนนท์นะครับโอ้โห บวกกับเครื่องเสียงปีนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับบ่แม่นระบบทั้งระบบไฟแสงสีเสียงครับ รับรองเจ้าภาพเจ้าการทำงานบ่ผิดหวังครับผม นะครับตอนนี้ก็ก็ยังซ้อมกันคึกคักนะครับสาวน้อยหนึ่งก็จะเปิดวงวันที่สิบเก้า นะครับอีหลาอุ้งอิงกะ ไปซ้อมล่ำน้ำเพลินแล้วล่ะครับพี่น้อง ว่า ท่านจะได้ชมคลิปนะไม่ว่าจะเป็นคลิป ของพ่อกานต์ชัย ทีมสาวน้อยนะครับ หลายๆช่องนะครับ เสี่ยนนท์นะครับปอมแปมนะครับบ่เป็นบ่มันว่าจะเป็นช่องนิวเจนหลายๆนะครับ พี่น้องให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งครับบางคนก็ได้เห็นนะครับ ตอนนี้ก็เวทีวงหนึ่งก็ยังอุบอยู่ครับไม่ให้มีการถ่ายเวทีนะครับ แต่ถ่ายบริเวณรอบๆได้ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับสุดยอดอีหลีบอสโจบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีหลีครับพี่น้อง รับรองเจ้าภาพเจ้างานหลั่งไหลเข้ามาแท้ๆครับถ้าผู้ใดอยากจ้างสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองก็โทรไปเลยครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า ครับพี่น้องครับ โทรไปทักแชทไปนะครับ ว่าจ้างได้ครับ ตอนนี้คิวงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะยังว่างอยู่ครับนะครับ หวังว่าเห็นเวทีแล้วกะเจ้าภาพกะบ่ผิดหวังแล้วล่ะครับพี่น้อง รับรอง คุณไม่ผิดหวังแน่นอน เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน พร้อมเสดิร์ดสุดมันสุดเหวี่ยงนะครับ ปีนี้รู้สึกว่ามาแรงอีหลีครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำโซเชียลนะครับอ่าในระดับผู้ติดตามระดับห้าหกแสนนะครับ รับรอง ปีนี้สาวน้อยมาแรงนะครับ สาวน้อยสองมาแรงนะครับบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยหนึ่งกับบ่น้อยนาแท้ๆแน่นอนครับพี่น้องนำทีมโดยน้องอุ๋งอิงนะครับผมกะบ่ได้น้อยหนาแท้ๆครับ ตอนนี้อีหลากะเขาไปซ้อมลำแล้วครับพี่น้องซ้อมลำนำหมู่นะครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ฝากช่อง เดช JO1 Official ไว้นำแน่ให้พี่น้องเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้องนะครับช่องน้อยๆเป็นกระบอกเสียงอ่าแจ้งข่าวสารนะครับ ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ฝากเข้าไปเบิ่งคลิปนำแน่ครับพี่น้องครับอ่าขอให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปปังๆรวยๆเฮงๆรวยๆทุกๆทุกคนเด้อครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ